ไปพวกเราไปเล่นบอลกันที่ถนนไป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 
หยุด มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ น้องๆที่น่ารักครับ การเล่นอยู่ริมถนนหรือทางเท้าเนี่ยอาจเป็นอันตรายได้ น้องๆควรจะไปเล่นที่สนามหรือลานกว้างแทนจะดีกว่านะครับ
ไปพวกเราไปเล่นบอลกันที่สนามกันปะไป เย้